ทีนี้มาถึงในเรื่องของการแข่งขันกีฬาในพื้นที่จังหวัด PHUKET ค่ะคุณผู้ชม โดยจังหวัด PHUKET ค่ะก็ได้มีการเปิดตัวไตรกีฬาแนวคิดใหม่ในแบรนด์ไทย PHUKET TRI IYARA ค่ะกระตุ้นเศรษฐกิจภูเก็ต ที่บริเวณลานลมชั้นหนึ่งฟังเฟสติวัลเซ็นทรัลภูเก็ตนายดนัยสุนันทารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานการแถลงข่าวเปิดตัวไตรกีฬาแนวคิดใหม่ในแบรนด์ไทย PHUKET TRI IYARA ค่ะโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตภาครัฐแล้วก็เอกชนไล่ภาคส่วนก็รวมกันจัดขึ้นซึ่งงานจะจัดในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน 2566 ค่ะที่อุทยานแห่งชาติสิรินาจังหวัดภูเก็ตเพื่อจะสร้างความประทับใจสร้างการจดจำแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ความเป็นไทยในแบบเฉพาะตัวของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ครับจังหวัดภูเก็ตถือประสบความสำเร็จนะครับในรับสากลนะครับกับการจัดไตรกีฬาระดับโลกนะครับนะโดยภาคีเครือข่ายในชื่อของลากูน่า PHUKET TRI กีฬาและมีการจัดอย่างต่อเนื่อง 28 ครั้งแล้ว ในปีนี้ก็ได้เลือกนะครับสื่อสารผ่านภาพกีฬาในโครงร่างช้าง นะครับเพื่อสื่อถึงความเป็นไทยในชื่อของการแข่งขัน
อืม
PHUKET TRI IYARA อ๋อช้างนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งสินค้า
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะครับที่รวมสร้างประสบการณ์ไตรกีฬาและก็ตอกย้ำการเป็น sport city ของจังหวัดภูเก็ตและก็เป็นก้าวย่างทางยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่มีมูลค่าสูง
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายจารีเจรนัยกับโค้ชและก็นักไตรกีฬาแถวหน้าเมืองไทยที่ฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ตมาบอกเล่าเกี่ยวกับการเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อพร้อมสำหรับการแข่งขันความยากความหมายของเส้นทางและก็มีคุณเมจิบล็อกเกอร์สาวชื่อดังนะครับด้านสุขภาพกีฬาเนี่ยและการท่องเที่ยวที่มาบอกเล่าเกี่ยวกับศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตความพร้อมนะนอกจากนั้นจะมีการมอบของที่ระลึกแก่พันธมิตรหลักผู้ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้สมัครต่อหรือครับ
อืม ใครที่สนใจค่ะสมัครได้เลยตั้งแต่วันดีเป็นต้นไปแล้วนะเขาเริ่มตั้งแต่ 18 กรกฎาคม 66 ค่ะไปแลกข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่เพจ
ครับ
Facebook PHUKET TRI IYARA นะคะหรือว่าจะเป็นเพจของผู้จัดงานลักกระได Facebook Thailand Sport Series หรือว่าจะเป็น Line @Thailand Sport Series ก็ได้นะคะนี่เอาช้างและช้างเป็นสัญลักษณ์ของ
ไอยาลาช้างนะ
ก็คือช้างนั่นเองแหละค่ะ
ครับ